ม้าสีหมอก งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขเด่นบน สี่ แปด เลขชุดสองตัว สี่ หนึ่ง สี่ ห้า แปด หนึ่ง แปด ห้า ล่างให้เด่นศูนย์กับเก้า ชุดสองตัวล่าง หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ปกนิตยสารลาภลอยงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขเด่นในตาราง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นำเลขเด่นในตารางปกนิตยสารลาภลอยจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ นิตยสารบังเอิญงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขเด่น เจ็ด ห้า เลขชุดสองตัว เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม เลขชุดสองตัว แปด เก้า เข้าสองตัวล่าง